ตัวต่อไปจะเป็นตัวซีรีส์ที่เรียกว่า Bearing Icy Cool นะครับ Bearing Icy Cool ตัวนี้เป็นตัวที่เราออกแบบมาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นแชมพูสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวแรกของโลกที่เป็นแชมพูเย็น และแป้งเย็นสำหรับสัตว์เลี้ยงเป็นรายแรกของโลกเลยที่ทำตัวนี้ คุณสมบัติหรือประโยชน์ของแชมพูตัวนี้เนี่ยคือมี3ตัวสารสกัดจากธรรมชาตินะครับทั้ง aloe vera extract ว่านหางจระเข้หรือเป็นโปรวิตามิน B5 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือคาโบไมด์ ที่จะช่วยในเรื่องของผิวและขนให้มีความนุ่มนวล ในขณะเดียวกันน้องหมาก็จะได้เรื่องของความผ่อนคลายจากกลิ่นของคาโมไมล์ด้วยในส่วนของเอฟเฟกต์พิเศษสำหรับตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของความเย็นเมืองไทยเมืองร้อนครับเมืองไทยเมืองร้อนยังไงซะ น้องสุนัขก็ชอบความเย็นอยู่แล้ว อาบน้ำเสร็จเราก็มาทาแป้งก็โรยแป้งไปก็ช่วย ลดเรื่องความชื้นนะครับแล้วก็ช่วยให้ทำให้เอฟเฟกต์ในเรื่องของความเย็นเนี่ย มันสามารถยืดระยะต่อไปได้อีกอาบกลางวันเย็นถึงตอนเย็นแน่นอนครับเย็นสบายรับรองน้องหมานี่จะสบายตัวครับไม่หงุดหงิดด้วย ความแตกต่างของสองสีนี้นะครับสีฟ้าเนี่ยคือกลิ่น Cool Spot นะครับส่วนสีชมพูคือกลิ่น Pinky Cool Cool Spot เนี่ยคือกลิ่นน้ำหอมจากโปโลนะครับชื่อซีรีส์ว่า Polo Spot นะครับส่วนตัวเนี้ย Pinky Cool เนี่ยเป็นกลิ่นสไตล์ fruity นะครับให้ความหอมน่ารักหอมแบบสดชื่นนะครับหอมแบบสดชื่นนะครับส่วนการเลือกใช้เนี่ยตัวนี้เราออกแบบมาให้มีความเย็นสูงสุดอาจจะเย็นเบอร์ 5 เลยเพื่อที่จะใช้กับสุนัขพันธุ์ใหญ่หรือสุนัขที่ต้องเลี้ยงอยู่ข้างนอกนอกบ้าน นะฮะแล้วก็สุนัขที่มีขน3ชั้น ยกตัวอย่างเช่น Alaskan Malamute หรือจะเป็นไซบีเรียนฮัสกี้นะครับหรือจะเป็นพันธุ์ใหญ่อย่างน้องบิ๊กของที่ออฟฟิศเราก็คือสายพันธุ์ที่เรียกว่านิวฟาวแลนด์พวกนี้เขาจะตัวใหญ่ขนจะหนาขนจะแน่นนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยก็ช่วยในเรื่องของความเย็นเนี่ยที่แบบเย็นเบอร์ 5 มันเปิดแอร์เบอร์สุดอะ ส่วนตัวนี้สีชมพูก็จะกุ๊กกิ๊กคิกขุสำหรับน้องหมาตัวเล็กๆที่อาจจะเลี้ยงในบ้านที่มีเปิดแอร์อยู่แล้วหรือเปิด อยู่ในอาคารที่ไม่ค่อยมีความร้อนเท่าไหร่เราก็ใช้ได้เป็นความเย็นเบอร์กลางให้ ในเรื่องของกลิ่นที่ น่ารักน่ารักเหมือนอย่างเหมาะสมกับสุนัขสายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ปอมสายพันธุ์ชิวาว่าหรือจะเป็นยอร์กนะครับ หรือจะเป็นสายพันธุ์เล็กๆพุดเดิ้ลเนี่ยใช้ได้หมดน้องหมาก็จะชอบมาตัวนี้เราก็ออกมาตั้งหลายปีแล้วก็ นำเสนอกันต่อไป ผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเกรดที่คนใช้ได้ เป็นเขาเรียกว่าเป็น cosmetic grade นะครับเพราะฉะนั้นสุนัขใช้ได้คนใช้ได้ใช้ได้หมดครับ เพราะฉะนั้นถามคำถามว่าปลอดภัยต่อสุนัข และปลอดภัยต่อคนไหมไม่ต้องห่วงครับ อันนี้คือวัตถุดิบเดียวกับสำหรับที่คนใช้นะครับ แล้วก็เป็น cosmetic grade ที่เราเลือกใช้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผิวสำหรับคน สำหรับน้องหมาสำหรับคน ที่จะมาเลือกใช้ในผลิตภัณฑ์พวกนี้ มีความปลอดภัยสูงครับ ไม่ต้องห่วงใช้ได้ครับ